เลี้ยงไก่
ค่ะ แฟนที่ไม่หอมเหรอคะ
แมนค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้ผู้บ่าวพี่ไม้หอม
คนงานเพิ่น
<laughs> เออ
ดอกไม้
มาไม่เคยเห็นเอาขอฝากไว้ก่อนตรงนี้
ยายดอกไม้หอมข้างหลัง
ทางไว้ละหายเด้อ
เป็นยังไงเนาะนี่
โอ้ยดูเอาเองครับ
ดูเอาเอง <laughs> เจ้าบ้านบอกว่าดูเอาเอง
เอ้ย ดีดีดีกว่าตอนนั้นที่เราแอบมานะ
โอ้ยตอนนั้นมันหนาวฝนนะพี่บอย
ตอนนั้นก็คือหญ้าป่าไอ้หญ้า
นี่ไม่เอาจากขั้นละบัดนี้
หญ้าขึ้นริมสระอันนี้ไม่มีหญ้า
ปกติเฮ็ดหน้ามาได้ผลบ่พออยู่นี่
พุทราใหญ่
ปกติเฮ็ดหน้าบางนี่มาได้ผลบ่
ผมเพิ่งมาอยู่
อ๋อเพิ่งมาอยู่บ่
เพิ่นเพิ่งเกษียณราชการมา
เขาเขาปลูกมันพวกลุงลุงเขาปลูกมันปลูกอ้อย
อ๋อ
บ่ได้ผลดอกมีแต่เหี้ยหยาคอยได้มาเกี่ยวหยาช่วย
แต่ตอนนี้ผมมาเห็นเขาไอเนี่ย ไอเขาก็เลยลงชื่อ
ที่มาอยู่ดีตอนนั้นเรามา ตรงนี้เราเข้าไม่ได้เลย
เนี่ย
เพราะว่าเป็น
อ่า
มีแต่หยา
มันเสียอย่างเดียวคือเรื่องน้ำอะครับ
อ่าครับ
ตอนเนี้ย
ได้แค่นี้เนาะ
ถ้าถ้า
อันนี้พื้นที่กี่ไร่นี่
มีน้ำ นะ
พื้นที่กี่ไร่นี่ตรงนี้
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง
ที่ถ้าโซลาร์เซลล์
ก็พื้นที่ไม่ใหญ่มากครับจากนี้ไปโน่น
ถ้าโซลาร์เซลล์มัน
แต่เป็นที่รับสูงเนาะตรงนี้ด้วยเนาะ
มันเติมน้ำได้ไหมฮะ
ตัวไหนครับ
ถ้ามีโซลาร์เซลล์เติมน้ำบาดาลได้นี่ก็นี่เลยเนาะ
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ
หางบไม่ด้วยพี่บอย
เออก็ว่าอยู่นะ
เนาะ
นี่แหละพยายามหางบมาช่วยโคกหนองนาอยู่เนี่ย
ครับครับ
มันน้ำบ่มีอีหลีเลยค่ะ มันดินทราย
อืม หนึ่งดินทรายด้วยสองเป็นที่โคกที่เนิน
อืม
อืม
ด้วย
คือ ผมขุด ผมนึกว่าจะได้น้ำกับเขา
อ่า
วันนี้มันไม่เป็นไปตามอย่างที่คิด
อ่า
วันนี้ขุดก็ขุด มันสุดเขตไงครับ
ครับ
มันไม่มีน้ำมันไม่มีที่น้ำไหลลง
ไอ้ที่น้ำมันน้อยเพราะเกิดจากอะไรนี่
อ่า
มันไม่มีน้ำไหลลงครับ
น้ำมันไม่ไหลลงใช่ไหม
ครับ
มันไม่ใช่แหล่งใช่ไหม
อืม
มันไม่ใช่แหล่งน้ำมันเป็นโคกหมด มันเป็น
เดี๋ยว
ต่อไปก็เป็นที่ของคนอื่น
อืม
ฝากถ่ายรูปให้
มันเป็นมันเป็นที่คนอื่นแล้วมันเราเลยทำที่รับน้ำไม่ได้
เรา ครับเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำลงได้
อ๋อทำยังไงที่รับน้ำ
อืม
ถ้ากับบ่เปงน้ำมาไหนนะพี่บอย เราเปงน้ำมาไม่ได้
แล้วหน้าฝนมันมีน้ำไหมพอ
เก็บผักเกษตรป่ะ
ตอนไหน
หน้าฝนหน้าฝนเลย
หน้าฝนก็จะมีประมาณประมาณเนี้ย
เอาไม่เต็ม
ไม่เต็ม
อื
น้ำไม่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 เต็มก็คือ
ม
เขาสิไปหาของไหนเขาสิถ่ายรูปเนาะสวนเขาคงเลยนะ
ถ่ายถ่ายให้เห็นกรรมการแล้วก็เห็นน้ำด้วยนะ
ได้ ได้รักของน้ำสำนั่นแหละ
ตรงนี้จุดเด่นก็คือมีต้นไม้เป็นป่าเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ
ข้างๆก็เป็นปลาใหม่เนาะปลาย่าง
อืม
อันนี้ป่ายางนี่ที่ผมปลูกใหม่ก็คือพวกเนี่ย ต้นไผ่กับต้น
อืม
นี่อันนี้ส้มโอแกมาตอนนั้น
ต้นยางนาที่ผมผ่านมา
ตอนนี้คือขาดแค่น้ำครับ
ยังไม่เริ่มเริ่มโตเลย
ครับ ถ้าถ้ามีโครงการมีน้ำนี่โอเคนะ
พี่บอยก็เห็นน้องพี่ในฉีดไหมเดี๋ยวจอจนหนาวนี่เราจะเก็บ
อ่าถ้ามีโครงการมีน้ำตรงนี้จะถือว่าสมบูรณ์เลยครับนี่
เนาะ
ตรงนี้เป็นแท้งอะไรพ่อ
ถ้าเขาเนี่ยพวกขึ้นหอนยังขึ้นหอนก็ตั้งสุดเลยหลีตอน
พี่พี่เพิ่งเกษียณมาบอกเพราะว่าหนูไม่เคยเห็นเจอ
อันนั้นแทงบาดาลของ
เป็นไปถ่ายมาเอง
บริเวณรอบข้างนี้เป็นป่าไม้ นะครับ
ข้างนี้เราก็ปลูกเรากำลังอ๋อที่เราได้ต้นใหม่มาจากมูซีมันบ่
ไอ้นี่ของของน้องเขา
ลูกสักลากเลยนี่
นี
มันหมดแรงกัน่ได้ลูกพี่เอ้ย
นะครับโอ
ลูก้สักลากเลยนะคะนี่ลูกอยู่ทางล้าง
มันมีสองต้น
ปลูกละมุดได้กินละมุดพี่น้องโอ้นี่
นะคะนี่ อยู่ทางใต้นะคะนี่
ว่าแต่
ดกด้วย
โมเด็กกินของมี
ปลูกละมุดได้กินของมีนะ
นี่
ปลูกมีได้กินพุทรา
<laughs>
ถ้าถ้านี่มีเนี่ยก็ก็อาจจะมา
อุ้ย
เอา
ดู
หมดแดง
สวนตัวเองก็
แต่บ้านนี้ปลูกมะม่วงได้กินทุเรียนอ่ะเนาะ ไปตลาด
ไม่ประมาณปีสองปีก็ออกถ้ามัน
ฉันปลูก ฉันปลูกบักมี่ฉันได้กินบักถั่วพู
ถ้ามีน้ำอันนี้ให้มันหน่อย
อืมค่ะ
ดูที่นี่พาหัวหน้าพอชอมาลำบากนี่เข้าป่าฝ่าดงนี่
ได้ของฝากด้วยค่ะ